สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาสอนรับของฟรี50เซมกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ โอเค ให้พอเข้ามาในหน้าหลักแล้วนะคะ ให้เลื่อนจนไปเจอกับเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะเจอกับ YGS เธออะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ชึบอันนี้กดเข้าไปเล่นเลยนะ แล้วก็รอนะคะ รอมันโหลด อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะช้าไหม มันไม่น่าช้า นี่ไงมาแล้วมาแล้ว รอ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 มาก่อนนะ มาแล้วนะคะ นี่นะคะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ เราต้องอยู่ในแบบนี้นะก็คือแบบมันจะเป็นไอ้โทรศัพท์ค้าง อุ้ยแหลก โอ้ยแหลก <laughs> แหลกอะคือแบบแหลกมากแหลกมาก อยู่ยังไงก็ได้ให้มันอยู่แบบนานๆ มีโปสเตอร์พี่ลิซ่าด้วยนะ ข้างหน้าก็คือแบบตึก YG เลยอะดูสิมัน โทรศัพท์เครื่องนี้ค้างมากแค่2 ปีเองอะนี่นะคะ มีพวกขนมเบเกอรี่เยอะแยะมากมายนะ มีโปสเตอร์พี่ลาลิซาด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่คอลเลกชันนะคะ โทรศัพท์มันค้างอะเนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจ นี่นะคะมาแล้ว แต่แบบคอลเลกชันนี้แบบแพงมาก เฮ้ย นี่ไง ค้างแล้วนั่ง ค้างแล้วนั่ง นี่นะคะ ก็จะมีของวงต่างๆเนาะ อันนี้คือวงแบ็คพิงซึ่งก็ในชีวิตจริงก็ยังไม่เคยมีบัมเลยนะคะ เพราะว่าจะซื้อไปทำไมในเมื่อเราก็มีเพลงอยู่เนี่ยนี่ก็มีเยอะนะโซโล่เนี่ยโซโล่จินนี่ปะน่าจะใช่อะมีแท่งฟงแท่งไฟ ก็คือไม่รู้ว่ามันจะมาไหมโอเคออกไปกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคนออกจากห้องได้เลยนะ โอเคไปเราลองไปดูที่คลังของโอ้โหมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YGS SME นะคะ50 เซมเลย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ กดรับไปเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย